อันดับแรกนะครับ เรายางนะครับ ใส่น้ำมันก่อนเนาะแต่ถามว่าใส่น้ำมันทำไม เพื่อให้มันขึ้นขอบได้สะดวกนะครับ ขึ้นขอบง่ายเนาะ ใส่ทั้งสองด้านเลยนะครับ อุ้ย เบอร์ใหญ่มากเลย ยางรถใหญ่นะครับ อืม นี่นะครับ ทาเข้าไป ทาเข้าไป ไม่ต้องเยอะนะครับ พอดีพอดีนะครับ ไม่ใช่ทาจนล้นจนเยิ้มเลยไม่ใช่นะ หลังจากนั้นปุ๊บ อ่ะ เราก็เอาล้อมานะครับ ดูลายยางก่อนอันดับแรกเลย ลายยาง ลูกศรรถนะครับ ลูกศรเนาะ นี่นะครับ ชี้ไปด้านหน้า นี่นะ ชี้ไปหน้า ด้านนี้ก็เหมือนกันนะ ก็จะชี้ไปด้านหน้านะครับ นี่นะครับ หมุนไปด้านหน้า พอเสร็จปุ๊บเพื่อความชัวร์มาดูลายยางอีกทีก็ได้ อย่างนี้ก็คือไปด้านหน้านะครับ โอเค แล้วเราก็มาดูล้อแม็กเนาะว่าด้านไหนเป็น ฝั่งจานดิสไหนเป็นสเตอร์นะครับ แล้วก็มาดูเช็คดู โอเค อะไรได้ปุ๊บ เดี๋ยวเราก็มาเปลี่ยนยางเลย วิธีใส่ยางนะครับ ผมจะใช้ในการกดเข้าไปอย่างนี้นะ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะเอา ยางมาลองนะครับ ก็คือจะใช้เป็นยางเก่านะ อย่างนี้นะครับ วางลงไป แล้วก็เข่า กด เข่ากดอย่างนี้นะครับ อืม เหล็กงัดยางเนาะ ถ้าให้อะไรดีหาอะไรร้องเลยนะครับ ตัวนี้จะแถมมากับยางนะ ใส่เข้าไป อืม หลังจากนั้นปุ๊บยางเข้าขอบหมดแล้วนะครับ แล้วก็พลิกมา ด้านนี้เนาะ ผมจะเอาด้านด้านที่มีจุด จุกลมนะครับ ใส่เข้าไปก่อนนะ นี่นะครับกดเข้าไป อืม กดเข้าไป อย่างนี้ แล้วก็เอาตัวหลัง อืม โอเค นี้ สอดเข้าไป สอดเข้าไป ยางรถเรเดียลนะครับสำหรับที่เปลี่ยนยางใหม่ไปแล้วนะครับเวลาเราเติมหัวลมหรือว่าตัวปรับลมนะครับมันจะขึ้นยากลมเข้าน้อยเนาะให้เราทำการต่อ ตรงกับปั๊มลมอย่างนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นสายน้ำมันนะครับ ข้อยาง ต่อเข้ากับ ก๊อกนะครับตัวเปิดปั๊มลมนะลมออกโดยตรงเลยนะครับ เราก็เอาตัวนี้มาใส่นะครับ ยางเรเดียลนะจุกลมมันนะครับ ใส่เข้าไปยัดเข้าไป เสร็จปุ๊บพอเราใส่เข้าไปปุ๊บ ต่อมาก็ ไอ้ไส้ไส้ลมด้านในนี่เอาออกก่อนนะครับไส้สอนลมขันออกก่อนเนาะ แล้วก็จับไว้นะครับจับไว้อย่างนี้แล้วก็เปิดลม ถ้าอย่างนี้คือยางมันจะขึ้นขอบนะครับ พอดีเลยแล้วไม่ต้องเสียเวลาในการนั่งเป่านั่งบดยางบีบยางด้วยนะ ครับแล้วเราก็จะมาดูวิธีการเช็คยางเรเดียลนะครับ ว่า เราจะรู้ได้ไงว่าหลังจากที่ใส่เข้าไปแล้วลมมันจะไม่ซึมออกไม่รั่วออกนะครับวิธีง่ายๆเลยนะครับ เอาน้ำเปล่านะครับสไลด์นะครับใส่ เขย่าขวดขวดมีฟองไหม ดูนะครับใส่อย่างนี้ไปเลย แล้วก็เช็คยางด้วยนะครับว่ายางขึ้นขอบไหมเนาะ อย่างเงี้ยอ่า วิธีนี้เราจะรู้ได้เลยครับว่ายางที่เราเปลี่ยนไปเนี่ย มันจะขึ้นขอบหรือไม่ขึ้นขอบแล้วก็ ลมมันซึมออกตรงไหนนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เช็คเราเปลี่ยนให้ลูกค้าไปปุ๊บลูกค้ากลับมามีปัญหาไม่จบเราก็เสียเวลาด้วยนะครับเสียเวลาเสีย ความรู้สึกนะครับ อาจจะลูกค้าด้วยอาจจะ ถ้าเราไม่เช็คก่อนเดี๋ยวลูกค้าออกไปสองสามวันกลับมายางแบนยางรั่วอีก เราก็จะเสียเครดิตไปด้วยนะครับตัวนี้ นี่ก็เช็คชัวร์นะครับแล้วก็ไม่ยากด้วยง่ายๆด้วย ด้านนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคือจุดนี้ อ่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีฟองอากาศขึ้นอย่างนี้แสดงว่าใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันฟองมันฟุบฟุบ ขึ้นเหมือนกับน้ำเดือดอันนี้คือบางทีอากาศมันทะลุออกมามันก็จะเป็นฟองดันขึ้นมา อันนี้คือแสดงว่าเรา ตอนประกอบหรือว่าตอนนี้มันมีขี้ดินค้างอยู่ด้านในนะครับ บางทีเราใช้เท้าในการเหยียบด้วยอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับมันจะไม่จบ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวมันเช็คเหมือนกันเนาะสอนลมเนาะ ทั้งคู่เลยนะสองฝั่งเลย ตัวนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับ ปึ๊บถ้ามันมี รั่วมันก็จะซึมขึ้นมานะครับอันนี้ไม่ซึมโอเคนะครับแต่ก็ทำสองด้านถ้าสองด้านไม่มีปัญหาก็จบนะครับเดี๋ยวเราก็ล้างให้ผ้าเช็ดให้ก็จบนะ โอเค